สวัสดีครับ ผมดร.ชัยยันต์ สวรรณชัย วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องถึงหลักสูตรฝึกอบรม Ho Ren So หลักการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลและทีมเวิร์กแบบญี่ปุ่นนะครับ คำว่า Ho Ren So เนี่ยพอพูดถึงคำว่า Ho Ren So ขึ้นมา หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่ามันหมายถึงอะไร แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราอยู่บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยคำว่า Ho Ren So เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนรู้จักทุกคนเข้าใจ แทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าความหมายมันคืออะไรนะครับในคำว่า Ho Ren So เนี่ย จริงๆแล้ว มันเป็นตัวย่อของคำ3คำซึ่งคำว่า Ho Ren So เนี่ยเมื่อเอาคำ3คำมาย่อให้เป็น Ho Ren So ขึ้นมาไอ้คำว่า Ho Ren So เนี่ยก็เลยไปล้อเลียนกับ ชื่อของผักชนิดหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งคนทั่วๆไปก็ทานกันอยู่เป็นประจำนะครับทางบ้านเราอาจจะเรียกว่าเป็น spinach หรือผักโขมเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า Ho Ren So Ho Ren So เนี่ยย่อมาจากคำ3คำคือ โฮโคคุเรงราคุแล้วก็โซดัง คำ3คำนี้เป็นพื้นฐานของการทำงานแทบจะทุกอย่างของญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น PDCA ไม่ว่าจะเป็น TPS Toyota Production System หรือแม้แต่กระทั่ง Lean หรือ 5 ส ทั้งหมดนี้เริ่มต้นด้วย Ho Ren So ก่อน นะครับถ้าเราไม่เข้าใจ Ho Ren So แล้วเราไม่เข้าใจวิธีการทำงานอย่างคนญี่ปุ่นแล้ว การที่จะทำงานในบริษัทญี่ปุ่นนะครับหรือเรา เรียนวิธีการทำงานไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ PDCA TPS Lean มันทำให้เราเข้าใจไม่ลึกซึ้งว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร นะครับ ใน Ho Ren So คอร์สตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นพื้นฐานการทำงานเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ คุยกันถึงเรื่อง Ho Ren So ในคอร์สนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น นะครับการทำงานในปัจจุบันของเขาเนี่ย มันเป็นยังไง ในสมัยเมื่อ 400-500 ปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยกับญี่ปุ่นไม่ต่างกันเราเป็นประเทศที่มีเจ้าเมือง มีประเทศที่แตกแยกต้องตีรันฟันแทงกันนะครับรบราฆ่าฟันกันกับประเทศเพื่อนบ้านหรือกลุ่มใกล้ๆกันเพื่อให้ได้ซึ่งอำนาจมาญี่ปุ่นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากประเทศไทยแต่แล้วทำไมในปัจจุบันมันถึงได้แตกต่างกันมากนะครับอันนั้นคือสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะเรียนรู้เป็นพื้นฐานนะครับให้เข้าใจวัฒนธรรมของญี่ปุ่นซะก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาถึงตรงจุดที่ว่า Ho Ren So จริงๆแล้วมันคืออะไรไอ้คำว่าโฮโคคุในภาษาไทยเนี่ยเราแปลว่าเทคนิคการรายงานมันเป็นยังไงในเทคนิคของโฮโคคุเนี่ยการรายงานแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือตัวที่2เรงราคุนะครับเทคนิคการประสานงานและการสื่อสารเรงราคุการสื่อสารต้องสื่อสารยังไงถึงจะให้เจ้านายเข้าใจสื่อสารยังไงถึงจะให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจถัดไปโซดังเมื่อมีปัญหาขึ้นมามีปัญหาในการทำงานเราต้องขอคำปรึกษาจากเจ้านายเราต้องให้คำปรึกษากับผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำยังไงที่จะเหมาะเพราะทุกครั้งที่มีปัญหาแล้วเราไปขอคำปรึกษาเจ้านายทุกครั้งคงเป็นไปไม่ได้เจ้านายเขาคงถามว่าผมจ้างคุณมาทำงานเนี่ยหรือผมให้คุณทำงานเนี่ยคุณขอคำปรึกษาตลอดทุกเรื่องอันนั้นคงจะลำบากเหมือนกันไม่มีเทคนิคยังไงในการทำนะครับเพราะฉะนั้น จาก Ho Ren So แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้ว ไอ้เจ้า Ho Ren So นี้แหละที่จะเป็นพื้นฐานนำไปสู่ 5 สหรือนำไปสู่คำว่าที่เรารู้จักกันดีในโรงงานคือหยุดเรียกรอมันคืออะไรนะครับทำไมมันมีพื้นฐานเดียวกันมันจาก Ho Ren So และนอกจากนั้นสุดท้ายนะครับเมื่อเราเข้าใจหลักการพื้นฐานของมันแล้ว เราก็จะมาทำ action plan นะครับเป็นตาราง A3 แผ่นเดียวเข้าใจหมดตั้งแต่แผนการที่เราจะเริ่มทำโปรเจกต์มันมายังไงไปยังไงจบยังไงมีขั้นตอนในการทำงานยังไงมีขั้นตอนในการสื่อสารระหว่างโปรเจกต์ยังไงผู้บังคับบัญชาควรจะทำยังไงผู้ใต้บังคับบัญชาควรจะทำยังไง A3 แผ่นเดียวสามารถอธิบายทุกอย่าง ในการทำงานของเราในโปรเจกต์ของเรา โดยมีหลักการที่ Ho Ren So เป็นหลัก ครับอันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับในส่วนของคำว่า Ho Ren So และการที่จะ ทำไปถึงขั้นตอนในการปฏิบัติงานให้ได้ ว่าพอเราได้ความเข้าใจจาก Ho Ren So แล้ว มันจะสามารถ implement เข้าไปถึงการทำงานจริงๆให้มันได้ผลสำเร็จผลจริงๆได้ยังไง แล้วเจอกันครับ